พี่แม็กคะสุดหล่อหล่อที่สุดในทีมครับ อันนี้พี่แม็กใส่รองเท้าอะไรครับ
Nike ซี อาร์ เซเว่น ครับ
นั่นแน่ Nike CR เซเว่น ทำไมพี่แม็กเลือกยี่ห้อเนี้ยฮะ
ดีครับ
มันดีค่ะเหตุผลง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกยี่ห้ออื่นบอกมา
ว่า
<laughs> เป็นคำถามที่ยากเหมือนกันสอบสอบปลายภาคเลยทีเดียวนะคะ ไหนก็ดูสภาพสิครับ พี่แม็กมันมันดียังไงหรอ มัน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 แน่นไหมเวลาลงพื้นอะ
แน่นครับ
แต่ดูจากสภาพสตั๊ดแล้วขอดูสตั๊ดหน่อยฮะนี่ มันสูงอยู่เด้เนาะพี่พี่แม็กเนาะพอมันสูงปุ๊บเวลามันจิกหญ้ามันก็จะแน่นใช่ไหมลูกแล้ว upper มันดูดบอลไหม upper มันนี่
ดูครับ
ดูดดีพี่แม็กเล่นตำแหน่งอะไรลูก
กองกลางครับ
กองกลางมันช่วยได้เยอะไหมถ้าเราเล่นกองกลาง
ช่วยได้เยอะครับ
ได้เยอะอยู่นะครับเนาะถ้าเพื่อนจะซื้อให้ซื้อไหมเนี่ย ไม่ซื้อ <laughs> ถ้าเลือกได้แม็กจะใช้ยี่ห้ออะไรอะ
ไนกี้ครับ
ไนกี้นี่แหละเอาแล้วก็จะมาให้เพื่อนซื้อไหม โอเคครับขอบคุณครับพี่แม็กขอบคุณนะครับเนี่ย